It's game time with fire อย่าบังนี่อย่าบัง
โทษโทษ
วันนี้เรามาเจอกันในปาร์ตี้กันแบบอ๋อ นานๆเราจะมาทีเนาะ <laughs> มาเยอะมาเยอะมาเยอะคนเริ่มมากันแล้วเดี๋ยวไปกินเหยียบแท่มก่อน จุ๊บจุ๊บ
เอาไปเลย
มาเยอะทุกคนเริ่มมาแล้ว
ตามมาเลยครับทุกคน30คนนะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เราไปหากันก่อนเลยอ้าวไปหาเดี๋ยวไปกินพับ กินพับนี่ให้ เอาเก็บไปหากันเลยฮะ
ได้ครับ
ไปหากันเลยเปิดอันนี้ให้ละ
ดูคำใบ้นะครับทุกคน
ย่อย จุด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 ระหว่างนี้พี่ควีนรอทุกคนก่อนใครจะเจอ
สายตาสอดส่องอยู่ไหนนะสามสายตา
ไม่ต้องทับไฟพี่ควีนพิมพ์นะคนเดียว
<laughs> สามสายตาสอดส่อง
น้องบอสเบบี้ได้
น้องบอสเบบี้ครับ
เพลงอะไรดีวะแป๊บหนึ่งนะ
มีการ
ขอโทษ ขอโทษ เพลงนี้แล้วกันคู่ชีวิต
อ่ะคู่ชีวิตจัดไปทุกคนพร้อมนะคู่ชีวิต1 2 3
แป๊บขอกีตาร์ได้เล่นกีตาร์ได้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยว
กีตาร์ได้
ร้องไงเดี๋ยวทำซาวให้ แต่แน่แต่
ไม่ใช่
กีตาร์
ไม่ใช่เหรอ
ผมมาเต็มวงเลยครับมาเต็มวงเลย
อ่ะมาเขาไม่เล่นกีตาร์แล้วจัดเหรอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ ดีเจเพชร ต่อไปทุกคน ทุกท่านจะได้รับฟังผลงานเพลง ไม่ดีกว่าเปลี่ยนเพลงครับเอาเพลง
กูวา
อยู่คนเดียว เอาเพลงเป็นต่อนะครับของวิเชียร ต้นติพิมพันธ์ โอเคใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ มา
ใช่แต่แน่แต่ปะแต่แน่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิด
ไม่ได้นะเนี่ยไม่กล้าช่องน้องหน้า
ใคร เจอบางคน
เล่นคาถากันแล้วกัน
น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริง เป็นต่อไปอย่างนี้บางทีก็เหงา อยากจะมีใครมากอดเราบ้างสักคน เป็นต่อไปนานบางทีก็สับสน ชินกับการเป็นคนอยู่คนเดียว บอกหน่อยว่าฉัน จะต้องทำเช่นไร อยู่คนเดียวง่ายกว่าไหม จะเป็นแบบนี้มันต่อไปหรือ จะร้องไห้เมื่อไร จะมีใครที่เข้าใจหากใจไม่รู้ไปทางไหนดี
เย้
Thank you ขอบคุณมากๆครับ จบแล้วซิงเกิล หวังว่าทุกคนจะทนฟังได้นะครับ
ทุกคน
อีกสักรอบอีกสักรอบ เดี๋ยวเอานี่เป็นไฮไลท์ของ ปาร์ตี้รอบนี้
อะไร
เย้
แหลกแหลกจัด
แหลก
พอสุด
พอแล้วพอแล้ว อ่ะเดี๋ยวทุกคนมาแจกอั่งเปากันดีกว่า
อังเปาอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ย
เย้
วิ่งตามอังเปาเลยทุกคน มาเก็บเร็ว
พี่ยามตอบว่า พี่ยามตอบว่าเนอะ หมดแล้วเหรอ มีใครได้เราพี่ไปดูก่อนมีใครได้ ใครได้ ใครได้เยอะใครได้ตำนาน ใครได้ยามาม่าว่าไง ไหนดูสิยามาม่ามาคุยกันหน่อย เรามาคุยกันก่อนว่า รู้สึกอย่างไรบ้างในวันที่ได้รับ skin limited ถาวรคนเดียว เอเลียน เอเลียนอยู่ไหนเนาะ เอเลียน Are you here? ฉันได้ข่าวอยู่ออกไปแล้วใช่เหรอเอเลียน <laughs> ออกแล้วเอเลียน <laughs> คนละคน เอเลียน เอเลียนอยู่ไหนเนาะอ้าวอยู่นี่ อ้าวสวัสดีเนาะเอเลียนจ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณจริงๆที่
อ้าวลิขสิทธิ์น้องอย่าเปิดเพลง ลิขสิทธิ์
อย่าเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
อย่าเปิดเพลง สำหรับวันนี้พี่ควีนและพี่ นะ
ใช่ครับ
และก็พี่ป้อมต้องขอตัวลาอ่านของโคด้วยของโคด้วย แล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 18:40 น.แล้วเจอกันใหม่อ่ะ
บ๊ายบายครับทุกคน
มา
อย่าลืมมากันนะครับทุกคน